ให้ความมั่นใจร้านค้าเรื่องภาษีด้วยฮะเรื่องภาษีนี่โอ้โหอธิบายไม่รู้จะอธิบายยังไงนะว่าท่านรัฐมนตรีคลังก็บอกว่าไม่นำส่งท่านโฆษกก็พูด
ใช่
มาตั้งแต่มีมติคณะรัฐมนตรี
ท่านรัฐมนตรีก็พูด
ฮะ
นะครับท่านนายกก็พูด
ครับ
นะครับ <laughs> รอบนี้นี่คือให้ความมั่นใจสุดท้ายเลยนะครับคือแต่ก่อนเนี่ยเขาบอกกลัวจะโดนย้อนหลังบ้างกลัวจะเอามาเป็นเกณฑ์ประเมินฐานภาษีใหม่บ้างนะครับแต่คราวนี้เนี่ยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยออกให้ความมั่นใจชัดเจนเลยว่าไม่มีการนำส่งสรรพากร นะครับฉะนั้นการที่ท่านไม่เข้านะครับมันเป็นการเสียโอกาสในการขายของท่าน นะครับคือก็อยากจะบอกอะว่า ขอร้องเถอะ เข้ามาเถอะเพราะมันเป็นโอกาสที่จะได้ขายของ
ครับ ฮะ
นะครับครับ ก็คงให้ความมั่นใจได้เท่านี้แต่ว่าเราก็เรียนยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าครั้งนี้เนี่ย
สุด
สำหรับช่วงโครงการคนละครึ่งเนี่ยไม่มีการส่งข้อมูลให้สรรพากรครับแล้วก็เขาได้ขอยกเว้นระเบียบผ่านมติครม.แล้วครับ
อืม
แอบช่วยคิดค่ะท่านโฆษกเป็นห่วงเรื่องระบบล่มมากเลยถ้าเกิดว่ามีการนัดหมายแบ่งช่วงเวลาตามช่วงอายุประชากรนี่อาจจะช่วยได้ไหมคะ
มันจะเป็นอย่างนี้ครับคือระบบเนี่ยนะครับที่ความเป็นห่วงเรื่องระบบล่มเนี่ยอาจจะน้อยเนื่องจากว่าอย่างนี้ครับ ระบบคราวนี้เขาไม่ได้ตอบ real time คือเวลาเราส่งสมัครไปเนี่ยนะครับระบบจะไปประมวลผลหลังบ้าน นะครับและจะตอบกลับมาภายหลัง
อืม
นะครับหมายความว่า speed ในการส่งเนี่ยมันอาจจะมีเหลื่อมกันได้ นะครับคือถ้าเป็นระบบที่เหมือนกับลงทะเบียนแล้วรอคำตอบทันทีเนี่ยอันนี้อาจจะล่ม
อืมค่ะ
ครับ
แต่อันนี้ส่งแล้วก็ตอบกลับภายใน3วัน
อ๋อค่ะค่ะ
นะครับ ฉะนั้นการล่มเนี่ยอาจ จะน้อยครับอาจจะน้อย
ครับ